สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับเอ่อช่างเอกเขยอำนาจ Channel ครับผม วันนี้เมนูลาบเป็ดครับผม หลังจากเลิกงานมาแล้วครับ มาฮอดบ้านก็จัดเลยครับ เมนูลาบเป็ดครับเย็นนี้ครับผมพี่น้อง ลาบเป็ดตัวบางใหญ่ครับหกโลขึ้นครับพี่น้อง อืมโลขึ้น ครับ
ลาบพ่อของพ่อ ลาบเตี่ย
ครับต้ม ต้มพร้อมลาบพร้อมครับพี่น้อง เมนูเย็นนี้จัดแบบแซ่บๆครับพี่น้อง
ต้มใบบักขามอ่อนต้มหอน
หัวหนังให้มันกรอบก่อนจังลาบ
หัวหนังก่อนครับ
ก็ได้เนาะใบบักกูด
หัวหนังให้มันกรอบๆครับ
กูดก็ให้น้อยๆหนึ่งโอ้ยหลงถิ่มแล้วคือไปเอามาใส่ต้ม
พี่น้อง
ใส่ลาบ ใบบักกูด
อ่ะแม่
ครับ เก่งมากครับ
ต้มทานนี่ครับพี่น้องต้มทานจังแซ่บ กินไอ ทานด้วยครับผมพี่น้อง
เอาให้กรอบ
หัวหนังครับพี่น้องหัวหนังแบบกรอบๆใส่ครับ
ใส่น้ำมัน
ไว้โรยหนาครับพี่น้อง เมนูเย็นนี้แซ่บๆครับลาบเป็ดครับพี่น้อง
ตอนนั้นกูใส่น้ำมัน ทอดไอ้นั่นไปรู้สึกมันเลี่ยน
เออเออเอออยากกลับมาดู
คนไปเลย เออเดี๋ยวน้ำมันเป็ด
พี่น้องนี่เนื้อครับเนื้อ
เอา เรื่อง
เครื่องปรุงครับพี่น้องกระเทียมดองครับพี่น้องกระเทียมดอง
อืมหอม
กระเทียมดอง
ขอเที่ยว
ข้าวคั่วครับข้าวคั่วใบมะขามอ่อนครับพี่น้องใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อน ไว้ถ้าใส่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับผัก เครื่องปรุงครับเครื่องน้องเครื่องปรุง
ฮะ
ใบมะกรูดบ่มีเหรอวะ
ผัก ครับพี่น้องผักยกสวนมาเลยครับพี่น้อง
นี่ใบมะกรูดดิแม่
ผักยกสวนมาเลย มีทั้งผักกาดหินนะพี่น้องกินกับผักกาดหิน
ไม่ลบมาไทยก็ต้องเก็บไทย
ผักแพรวผักแพรวครับพี่น้องผักแพรว สะระแหน่ครับพี่น้องสะระแหน่
โอ้ย
ถั่วฝักยาวสตอแตงครับบักเขือบักแข้งครับบักพริก
เก๋าเหรอ
ครับผม ดูเมนูครับเมนูลาบเป็ดเย็นนี้ครับพี่น้อง
เองเว้ย
ได้กินแซ่บๆครับพี่น้องจวดเลยครับพี่น้องไง
ไฟเย็น
ต้มให้เปื่อยๆครับพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ขัว เอ่อขัวหนังอยู่ครับพี่น้องขัวหนังอยู่ ครับเนื้อ นะครับพี่น้อง หลังจากหั่นก็มาปรุงแล้วครับพี่น้องมาปรุงแล้ว ปรุงใส่ ครับมีสองแบบครับแบบบ่เผ็ดกับ แบบเผ็ดครับพี่น้อง
กินไหน
แบบเผ็ดก็ไม่เผ็ดครับพี่น้อง
สมผสมเลยว่ะ
กินอีกมั้ง
อืม
กินไหนเลยกินไหน
กินได้กินได้
ต้มผสมเลยว่ะแม่ ต้ม
เอามันก็ใส่ไปดอกสามเปียก
ต้มขามเปียกว่ะ
ใส่เลย สิใส่ตักไปได้มันสิไปสมใส่กันละงานเขา ใส่บ่บ่
จัดแบบแซ่บๆครับพี่น้องลาบเป็ดทั้งลาบเป็ดทั้งต้มครับพี่น้อง
เทียมอยู่บ้านบ้าน
รอให้มันเปื่อยสักหน่อยครับพี่น้อง ลาบเป็ดครับพี่น้องลาบเป็ด เมนูตอนเย็นครับ
พอดีบ่พอ
ดีเดี๋ยวซีมสักหน่อย
กินโซ่ดู
อืม นี่ครับพี่น้อง
เอา
อืม อืม
ใส่จานไปเลย ไอ้อ้วนลุกเคลียร์ที่ก่อน
อร่อย
เดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อน ไอ้อ้วนเคลียร์ที่ก่อนลูกจะกินข้าวแล้ว
หลังจาก เฮ็ดแล้วก็มาเสิร์ฟครับพี่น้องเฮ็ดแล้วก็มาเสิร์ฟบาด ลาบเมนูลาบเป็ดแล้วครับพี่น้อง
เอาลูกอ่ะน้องโปะ นี่ข้าวเหนียว
เมนูลาบเป็ดนำกันครับพี่น้องเมนูตอนเย็น จัดแบบแซ่บๆครับพี่น้อง
ไม่เอา
เป็ดตัวบักใหญ่
กินเลยเล่น
กินเลยก็ได้
กินเลยต้อง
เข้าไปเลย
ได้เนาะไป
เมนูลาบเป็ดครับพี่น้อง กินนำกันเด้อพี่น้องทุกๆคน
อืมข้าวเหนียวกับพระเจ้าจากเอาไอ้เรียบ
มันใส่ให้มันชัดให้ เขาไม่มีใส่ให้มันชัด
โอ้แสบหลาย ข้าวเหนียวแม่มาไว้เผ็ดบ่ไหว นิสัยไม่ดี
ครับเมนูลาบเป็ดครับพี่น้อง
ยังพูดเลย
ตามไปเลยกินเลยครับ
เรียกนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
ปวดไปเรียกแม่นี่แม่ไม่กินเหรอ
เรียกไว้
กินน้ำกันนะพี่น้อง
นอน
ทุกผู้ทุกคนครับลาบเป็ดครับ
กินกินต้อง
เมนูลาบเป็ดเย็นนี้ครับ มีทั้งลาบทั้งต้มครับพี่น้อง
นี่ใส่พอดี เอาไปสดก็
ใครต้องการ หนูทิ้งไปมั่วไปหมดนะข้าวไหนมันก็เหมือนกันทิ้งไปทำไมข้าว มั่ว
จ้ะ อืม
ข้าวมันเหมือนกันข้าวเขาขาย มันไม่อร่อยหรอก ไม่ได้นึ่งเอง
วาซาบิไทยอ่ะ
อืมไม่ชอบ เอามา
วาซาบิไทย
ไม่อิ่มก็กินข้าวสวยเต็มหม้อ
อืม
มาตักอีกต้มต้มถึงบอก
เป็นครับ ยัง
มันถือความ
ลาบเป็ด
ตักให้ลูกในเว็บไม่กินไม่เผ็ด ลูกมันชอบเผ็ด
เอาเยอะๆเอาอีก วันนั้นหนูกินจนหมด
อืมสมของยาก มา
แล้วย่าซื้อมาทำไมย่าไม่กิน
กินอร่อย
ไหนลาบเป็ด
เอาบ่กินไปไหนกูกินงับงับอยู่
จะใส่อะไรลงไปเนี่ย
ใครมากินนะ มันอร่อยเหมือนกันลาบเป็ดเหมือนกันโปรดอย่าเรื่องเยอะได้ไหม
ยังไม่ได้พูดเลย
ใส่อะไรมันก็กินเถอะ
อืม
ข้าวเหนียวผัดตลาดซื้อมาให้หน่อย
ครับพี่น้องกินลาบเป็ดน้ำกันครับ
โอ๊ย วันวันไปเอากระเทียมให้พ่อหน่อยนะลืม เทียม กระเทียมอยู่ครัวเรียบเดินไปเอาหน่อยถุงกระเทียมอยู่ครัว ห้อยไว้รู้จักไหมกระเทียม เอามาหมดถุงนั่นแหละ
ก็ ลูกไม่ได้กินลูกแจ็คเอาไป
ลาบพ่อของพ่อ ลาบเตี่ย
กินข้าวแล้วว่างยำหู แสบมือนี่ตบ ต้มใส่พริกฉันบ๊ายบาย ฉันกินบ่ได้ ฉันบ่เปื่อยทำมืออื่นเปื่อยแน่ ยังไม่เปื่อยเลย ต้องกุ้งนี้
มากิน ดึก
ไปมักพริก
เผ็ดก็คือ
ลูกโดด
ไม่เผ็ดนะหวาน อื้อหือ
ล้างเบิดแล้ว
หวานชิบหาย
ผักไม่ต้องห่วงผักล้างสองรอบ
ไอ้เหี้ยพริกกะเหรี่ยง
ก็เออ
เนี่ยแหละถ้ามันมี ไอ้กระเทียมดองเนี่ยรสชาติมันจะแบบนี้ กระเทียมดองแม่งแบบ อื้อหือ
เราเห็นอยู่ใน ติ๊กต็อก อะแบบโดนเลยแหละ
ลูกโดดแต่ละลูก
พริกกะเหรี่ยงนะ
อื้อหือ
พริกใบห้า
พริกกะเหรี่ยงก็ทำนี่พริกพม่าพริกพม่าที่ทำได้วะ
พริกไทย
พริกพม่ามันเผ็ดกว่านี้เนาะ
ต้มมืออื่นพอดีเลย
ว่าเราถามแม่ดีว่ากินข้าวหรือเปล่า
แม่พ่อถาม
ซื้อผักมาให้มันนะ ซื้อผัดผักมาให้
กินไม่ได้
พ่อ พ่อ
กินไม่ได้เป็ด
ไม่
มันกินผัดผักแล้ว
แม่ไม่กิน
มันซื้อมาให้ก็ได้
เออพริกกู
ยืนดิ ข้าวคั่ว
ปิดเสียง
เนี่ยกวาดเนี่ยก่อน กระเทียม
ไอติม
อืม
อืม มีอะไรนะไอติม ไอติม
มีแค่ไอติม
อืม
ไม่ใช่ไอศกรีม
อืม
อื้อหือลูกโดดแต่ละลูกแต่ละ อื้อหือ
อืม อิ่มแล้ว แตกปงลงลงลงปงปงปง
ปรุงเอา กินไม่หมดหรอก
อืมยังอีกอยู่
มันเหลือ
ในหม้อ
เด็ก
ในหม้อมันท่านตักมาอยู่
อืม
กินเลย ในหม้อมันตักมาอยู่
แม่
ถามขึ้นว่าแต่บักลาต้มได้อยู่
ก็ทำเลย สั่งไว้
อ้าว
สั่ง
เบสเออรีหมอมาให้แม่ดิเปิดยัง พ่อโอ้พ่อยังไม่เสร็จ
กุ้งปลาขาวยืดอยู่
เออปิดไว้ก่อนลืม มันก็เสร็จแล้ว ปิดไปก่อน โกรธจะกวนอ้าย
นั่นเลยลูกโดด
ไม่ไปไหนไม่บักโก้
ตัวเพาะ ตาบีหินบ่ต้อง หรือบ่กิน
อะไรนะ
ปากหินบ่สันดอก
วาซาบิไทย
เบิดไปมัดนึงเลย
บ่ แสดงว่าหิน ต้มมาก่อนเปื่อยจะเผ็ด ต้มมานี่บ่ทันเปื่อยจะแซ่บ
นี่ก็เจียวปลาแซ่บปะยัง
เอาไปเรื่อย
ผักกาด
แกแดงกูด
ไปทางนี้ลูกอืมอืมเอา
ทำน้ำได้ว่าเลยนะ ไม่รู้เลย กินกับเหนียงขักเนี่ย ต่อยสูง ผัก
วาซาบิบ่
อืม
วาซาบิเมืองไทย
เบิดไปมัดนึง
ตาบุญกินบ่เหลือกลางเหลือตอนแล้ว ของหมักแล้ว ก็กาดหิน เขามีแก้ววะ แก้ว เขามีแก้ว
โอ้โหน่าอร่อยวะเนี่ย ลาบ
ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดโอ้ยแซ่บหลายพี่น้อง จัดแบบเมนูเลยวันนี้ เมนูลาบเป็ดจัดแบบแซ่บ
อ่า
รับเตี้ยรับเตี้ย
เดี๋ยว
เจ็บจนบักเดียบกลับประเทศค่ะ
อืม ติดใจนะ
ไปหนีหนีบุบุ ประเทศไทยไม่รับต่างด้าว กลับบุบุ บ้านมึงมีไหมเคยกินไหม ลาบแบบนี้ไหมหรือมีแต่เลือด
ไม่ไม่เคย
กูเห็นลูกน้องเก่าป้าพี่สาวรับเหมากินยังโตเฮียบ้านมึง ลอกหนังอู้ ตายตาย
แซ่บบ่จัก
เว้ย ตายตายวันเขาลกหนังยังวะเขา
อืม กินแล้ว
ขนลุก อืมลูกน้องเก่าป้าอยู่หัวตะเข้ ลูกน้องแย่อ่อนเฮ้ย เขมร
มันแซ่บบ่จัก
อืม
มองหันก็บ่รู้
ครับพี่น้องก็ขอปิดคลิปการกินเพียงแค่นี้นะครับผม ขอขอบคุณขอบคุณครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ของเขยอำนาจ Channel ครับ ขอสวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้อง